ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้กลับมาพบกับท่านอีกเช่นเคย วันนี้เรามา ศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้เราทั้งหลายได้เป็นผู้มีปัญญามากปัญญายิ่งปัญญาใหญ่ และก็ปัญญาหนาแน่นปัญญาเร็ว แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเรามีสติปัญญามากปัญญาแล่นปัญญา เร็วก็เป็นไปเพื่อความปล่อยความวางความละ เมื่อเราเข้าใจละนี่เป็นทุกข์นี่เป็นเหตุแห่งทุกข์นี่การดับของทุกข์และนี่หนทางดับทุกข์โดยไม่เหลือตามแนวแบบพระพุทธเจ้าสอน ซึ่งเราทั้งหลายอย่ามัวเสียเวลาไป อย่างอื่นที่พระองค์ทรงตรัสว่าธรรมะที่พระองค์ไม่ได้ทรงสอนเยอะมาก แต่ว่าเอามาสอนเฉพาะจุดที่สามารถ ทำให้ตัวเองหลุดออกจากเกิดแก่เจ็บตายหลุดออกจากทุกข์นะ ธรรมะที่นำมากล่าวท่านทั้งหลายญาติโยมทุกท่านเป็นธรรมะที่ หลวงพ่อพุทธทาสคัดที่เรียกว่าอริยสัจจากพระโอษฐ์คือคัด คำย่อที่พระเจ้าทรงตรัสด้วยพระองค์เอง แล้วก็ นำมาบอกซึ่งพระองค์ก็ทรงตรัสว่าธรรมะที่พระองค์ตรัสเนี่ยคัดสรรแล้วเนี่ยเป็นเหมือนใบไม้ สีสปาหรือใบไม้ประดู่หนึ่งกำมือเนี่ย ก็ถามภิกษุใบไม้หนึ่งกำมือกับใบไม้ที่อยู่บนต้นกับอยู่ในป่าเนี่ยมากกว่า หมู่ภิกษุก็กราบทูลว่าในกำมือมีน้อยในป่ามีเยอะ พระเจ้าก็ทรงตรัสนี่แหละภิกษุธรรมะที่เราแสดงแล้วเนี่ยเราคัดสรรแล้ว เป็นเหมือนเนื้อลำๆนะเราเฉือนสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ แต่ที่ธรรมะที่เราคัดสรรนำมาสอนนี่เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ย อันนี้ก็จึงถือโอกาสฝากท่านทั้งหลายญาติโยมได้ศึกษากัน ในวันนี้มาศึกษาประเด็น ตรงข้อธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่หมู่ภิกษุ ว่าอย่ายึดถือติดแน่นในธรรม แต่ตรงใช้เป็นเพียงเครื่องมือ อันนี้เป็นหลักสำคัญมากโยมต้องทำความเข้าใจให้ดีถ้ามิเช่นนั้นก็จะไม่เข้าใจแล้วก็จะกลายเป็นเพี้ยนเป็นอย่างอื่นอีกนะฮะ ในเรื่องนี้พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษเดินทางไกล ไปพบแม่น้ำใหญ่ ฝั่งนี้ก็เต็มไปด้วยอันตรายน่ารังเกียจ น่ากลัว ฝั่งโน้นปลอดภัย แต่เรือหรือสะพานสำหรับข้าม ไม่มีเพื่อจะข้ามไป เขาใคร่ครวญเหตุนี้แล้วคิดสืบไปว่า กระนั้นเราพึงรวบรวม หญ้าแห้งใบไม้แห้งกิ่งไม้และใบไม้ ม้าผูกเป็นแพ แล้วพยายาม เอาด้วยมือและเท้า ก็จะพึงข้ามฝั่งไปโดยสวัสดี บุรุษนั้นครั้นทำ ดังนั้นแล้วข้ามไปโดยสวัสดี แล้วลังเลว่าแพนี้มีอุปการะแก่เราเป็นอันมาก ถ้าไฉนเราจักทูลไปด้วยศีรษะ หรือแบกไปด้วยบ่า พาไปด้วยกันดังนี้ ภิกษุทั้งหลายพวกท่านจะสำคัญ ว่าอย่างไร พระองค์ทรงถาม บุรุษนั้นจักทำอย่างนั้น เชียวหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนั้นหาไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายเขาพึงทำอย่างไร ถ้าไฉนเขาจะพึงคล้ามันขึ้นบก หรือปล่อยให้ไปในน้ำ ส่วนเขาเองก็หลีกไปตามปรารถนาเท่านั้นเอง นี้ฉันใดธรรมที่เราแสดงแล้ว ก็เพื่อรื้อถอนตนออกจากทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้ยึดเอาไว้ เปรียบได้กับพ่วงแพ ก็ฉันนั้นเหมือนกันภิกษุทั้งหลาย <coughs> ท่านทั้งหลายผู้ได้ ฟังธรรมอันเราแสดงแล้ว เป็น แสดงแล้วอันเปรียบด้วยพ่วงแพ ควรละธรรมทั้งหลายเสีย และ จะป่วยกล่าว ทำไมถึงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม ขนาดธรรมะที่ว่าเป็นของดีนะ พระองค์ยังบอกให้ละเลย ถ้าไม่ละนี่ก็ไปถึงฝั่งนิพพานไม่ได้ มีพระไตรปิฎกที่พระเจ้าทรงตรัสว่า เข้าสู่โสดาปัตติมรรค นิพ อนา สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคอรหัตผลเข้าสู่ถึงอรหัตตมรรคแล้วนะจะสู่พระอรหัตผลแล้วแต่ว่ายังยินดีกับอรหัตตมรรคอยู่ นะในที่สุดก็ไม่ไปสู่นิพพานหรือเรียกว่าตายคาประตูนิพพานคือยังไม่เข้าสู่นิพพานเลย ตายเสียก่อน ก็หมายความว่า เนี่ยยังยินดีพอใจใน นิพพานพอใจในสิ่งนั้นๆอยู่เนี่ยพระเจ้าก็ข้ามไม่ได้ ทรงยกอุปมาเปรียบเทียบบุรุษที่ใช้พ่วงแพข้ามแม่น้ำนี่แหละ นั่นมันเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายต้องกลับไปศึกษา และพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าเราไม่พิจารณาโดยแยบคายและแล้วเราจะไม่เห็นเลย แล้วเราก็จะยึดต่อไปว่าธรรมะนี่เป็นของดีแล้วก็ยึดแล้วก็กอด พระเจ้าก็คงขึ้นฝั่งไม่ได้ นะฝั่งคือ ห่วงน้ำฝั่งคือโอคะฝั่งคือความยึดมั่นถือมั่นนี่เองนะ อันพระองค์ทรงตรัสว่า ธรรมะของเราที่เรียกว่าดีที่สุดแล้วเป็นยอดของสิ่งที่การเอาไปยึดถือแล้ว พอถึงที่สุดแล้วก็ต้องทิ้งต้องปล่อยไว้ที่ฝั่งแม่น้ำ เห็นไหมว่าเป็นธรรมที่ละเอียด เราทั้งหลายเนี่ยยึดไปหมดถือไปหมดเมื่อเรายึดไปหมดถือไปหมด ถามว่าเป็นส่วนดีไหมพระองค์ก็ทรงตรัสว่าการยึดถือในฝ่ายความดีก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่ามันได้การเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดา การไม่ยึดถือการปล่อยวางมันไม่ได้ ทั้งมนุษย์และเทวดาคือแต่มันได้เพื่อความหลุดพ้น ก็เหมือนปฏิบัติธรรมนั่นแหละ มีคนถามว่าปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้อะไร เพื่อได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเพื่อความหลุดพ้น นะไม่ได้หมายความว่าได้แล้วจะมากอด เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเจโตแปลว่า หลุดพ้นด้วยอำนาจของจิต นะปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยอำนาจของปัญญา ขนาดมีปัญญารอบรู้แล้วก็ยังไปยินดีพอใจกับปัญญายังไม่ได้เลย นะต้องถึงขนาดนั้นอย่างเงี้ย คราวนี้เราทั้งหลายเรายึดอะไรบ้าง พุทธเจ้าก็ว่าเนี่ยปุถุชนทั้งหลายผู้ไม่ได้สดับธรรมเนี่ยก็ย่อมยึด ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ว่าเป็นของเราเป็นของตน เขายึดอยู่อย่างนี้ถืออยู่อย่างนี้ก็เลยไปไม่พ้นตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เหมือนยินดีพอใจในพ่วงแพก็แบกแพไป จะเอาแพที่ทูลหัวไปเหรอเขาก็คงว่าเป็นผีบ้า ฉะนั้นธรรมะเหมือนกันเรายึดมั่นไม่ได้แต่ว่าเราต้องใช้เป็นเครื่องมือ ก็เหมือน ศีลน่ะ ศีลนี่เป็นเรื่องที่ดีการสมาทานศีลทั้ง5ข้อ ข้อที่1เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ข้อที่2เว้นขาดจากการลักทรัพย์สิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ข้อที่3เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม ซึ่งเป็นเรื่องของระหว่างหญิงชาย ซึ่งไม่ใช่ของตัวเองอย่างเงี้ย แล้วข้อที่4ห้ามเว้นขาดจากการพูดเท็จ พูดแต่ความจริง และข้อที่5เว้นขาดจากการดื่มสุราและยาน้ำเมา ใน5ข้อเหล่านี้นะ พระองค์ทรงตรัสว่า เมื่อเรามีศีลถือศีลสมาทานศีลที่ดีแล้ว ย่อมมีสุคติเป็นที่หวังนะ แต่บางคนก็กอดศีลว่าศีลนี่แหละดี ต้องรักษาต้องยึดถือจนขนาดว่าตัวเรามีศีลคนอื่นไม่มีศีลอันนี้ก็ไม่ใช่แต่พระเจ้าการที่สมาทานศีลยึดถือศีล นั้นเป็นไปเพื่อการทำให้เกิดเป็นไทย การสมาทานศีลเพื่อให้ได้ ซึ่งกายสงบวาจาสงบแล้วเข้าสู่การปฏิบัติธรรม เนี่ยศีลเป็นไทยไม่ใช่ศีลเป็นศีลปตุปามาส ศีลปตุปามาสซึ่งแปลว่ารูปคำศีลว่า นี่แหละเรามีศีล5เรามีศีล8เรามีศีล10เรามีศีล227หรือศีล3,828อะไรก็ว่าไป ก็มัวรูปคำอยู่กับศีล อย่างนี้ผู้เจ้าก็เป็นศีลปตุปามาส แต่ถามว่ายึดมั่นศีลมันดี ดีอยู่แต่ว่าบางครั้งการยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปก็ตกนรกก็มี อย่างเช่นมีพระภิกษุรูปหนึ่งเนี่ย โยมพาลงเรือไป แกยึดมั่นในสิกขาบทเข่งมาก อยู่พายเรือไปแกก็เอามือไปจับใส่ใบไม้ในน้ำแล้วก็ดึงใบไม้ขาดไปหนึ่งใบ ก็คิดว่าในสิกขาบทผู้เจ้าว่าเมื่อภิกษุทำ ภาคภูตคามหรือใบไม้เนี่ยกิ่งไม้ยอดไม้ขาด ต้องเป็นอาบัติ ท่านก็คิดอยู่อย่างนี้แล้วในที่สุดก็เป็นทุกข์ว่าโอศีลเราขาดศีลเราขาด มรณภาพไปไปตกนรกเพราะยึดมั่นศีลเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาเข้าใจทำให้เป็น เหมือนพ่วงแพให้ได้ เรามีศีลเพื่อละ เรามีศีลเพื่อปล่อยเรามีศีลเพื่อวาง มีอะไรก็ตามถ้าเรามีแล้วศึกษามันเข้าใจมันก็เป็นไปเพื่อความละเป็นไปเพื่อความวางเป็นไปเพื่อความนายอย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ส่วนมากเรามีแล้วมันยึดเนี่ย พุทธธรรมว่าไม่พระพุทธเจ้าบอกยึดไม่ได้ ขนาดธรรมะที่ดีขนาดนั้นก็พระองค์ก็ พอถึงเวลาหนึ่งก็ต้องทิ้งนะ แต่เราไม่ทิ้งนะไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ยึดหมดอะ ตาของเราหูของเรารูปของเราเสียงของเรากลิ่นของเรา เรามีในอดีตเรามีในอนาคตแล้วก็มีในปัจจุบันแล้วก็มีไปเรื่อยๆแต่พระพุทธเจ้าว่าถึงจะมียังไงเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ไม่มี นะมันเป็นอนิจจังนะมันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นของที่เปลี่ยนแปลง มันเป็นของที่แตกสลายมันไม่มีอะไรเป็นของคงที่ ถ้ามันเป็นของคงที่ป่านนี้เราก็คงเป็นเด็กน้อย กลิ้งอยู่บนเบาะอยู่อย่างนั้นหรือว่า เป็นน้ำอยู่ในไส้ในพุงมารดาอย่างเงี้ย แต่การมันเปลี่ยนแปลงอย่างเนี้ยถ้าเราได้ศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะเห็น อ๋อมันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ เปลี่ยนแปลงจนขนาดว่าไปยึดมันไม่ได้ อายกตำแหน่งอย่างเช่นตำแหน่งเนี่ย ผู้จะตำแหน่งโดยธรรมชาติ ตำแหน่งโดยแต่งตั้ง อย่างตำแหน่งโดยธรรมชาติเนี่ย ตำแหน่งของความเป็นเด็ก เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเนี่ย ไม่ต้องแต่งตั้ง แต่เป็นไปโดยธรรมชาติ พอเราเกิดมาปุ๊บ เราก็ได้ตำแหน่งความเป็นเด็ก ไม่มีใครแต่งตั้งเขาก็เรียกว่าเป็นเด็ก พอโตมาหน่อยก็เป็นหนุ่ม นะ พอโตมาหน่อยมีครอบมีครัวก็เป็นพ่อเป็นแม่เห็นไหมได้ตำแหน่ง พอหลังจากเป็นพ่อเป็นแม่ลูกเต้าใหญ่ไป ตำแหน่งพ่อแม่หมดจากเราไปกลายเป็นปู่เป็นย่า เป็นตาเป็นยายเห็นไหมฮะ ตำแหน่งเนี้ยแต่งตั้งโดยธรรมชาติ โดยกระบวนการ ปฏิจจสมุปบาทเป็นไปตามเหตุของมันอย่างนี้ เนี่ยมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ ถ้าเราเข้าใจหลักธรรมอย่างนี้เราก็มีธรรมเป็นเครื่องมือ เหมือนเรามีมีดเป็นเครื่องมือ เรามีมือเป็นเครื่องมือเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเครื่องมือ ที่จะเอาไปเพื่ออะไรเอาไปเพื่อขจัดกิเลส นะเอาไปเพื่อชำระล้างสิ่งที่ ไม่ดีออกจากตัวออกจากกายเราอย่างเงี้ยก็เหมือนใช้มือล้างมือ ใช้มือล้างตัวใช้มือล้างเท้าใช้เท้าล้างเท้าเนี่ย บางคนไม่มีมือก็ถูกใช้ขาล้างขา ไม่มีมือกินข้าวก็เอาเท้ากินข้าวอย่างเงี้ย มันไม่มีก็ต้องใช้ส่วนที่มันมี อันนั้นเป็นการดำรงชีวิตที่เป็นไปอย่างนั้น แต่ตามหลักของธรรมะเนี่ยพระเจ้าว่าเป็นสภาวะทุกข์เมื่อเราเข้าใจแล้ว ก็วางเท่านั้นเอง มันทุกข์อะไรอ่ะทุกข์กายก็ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้เกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายซึ่งเป็นกฎธรรมชาติ ที่จะไปยึดมั่นถือมั่นคงทนมันไม่ได้แต่มันมีกระบวนการเปลี่ยนไปอย่างนี้ ก็ถึงข้าก็ดูแลมันไปรักษาไปรักษาไม่ได้ก็ตายมันก็มีเท่านี้เห็นไหม ส่วนจิตใจแล้วก็อย่าไปทุกข์กับมันจนกังวลวิตกกังวลว่าเราแย่แล้วทุกข์แล้วลำบากแล้วอะไรเงี้ย ก็ถึงจะแย่แต่ทุกข์ยังไงก็ไม่ใช่มีเราคนเดียว คนที่เกิดมาในโลกก็คิดอย่างเรากลัวอย่างเราเกลียดอย่างเราชอบอย่างเรา แต่ถ้าคนมีธรรมะก็จะเข้าใจอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้ ก็จะเข้าใจหลักธรรมะที่พระเจ้าเป็นตถตา ถ้าเรามีสิ่งใดก็จะเป็นทุกข์ธรรมะของพระเจ้าบทนี้ก็จะปรากฏขึ้นที่ใจเรา เรามีตาก็ทุกข์เพราะตามีหูก็ทุกข์เพราะหูมีจมูกก็ทุกข์เพราะจมูก มีลิ้นก็ทุกข์เพราะรสมีลิ้นก็ทุกข์เพราะลิ้นมีกายก็ทุกข์เพราะกายมีใจก็ทุกข์เพราะใจ เห็นตัวเราก็ทุกข์ขนาดนี้แล้วเราไปเอาคนอื่นมาอีกก็ทุกข์นั่นแหละ มีลูกก็ทุกข์เพราะลูกมีสามีก็ทุกข์เพราะสามี มีทรัพย์สินเงินทองก็ทุกข์เพราะทรัพย์สินเงินทอง ทำไมถึงทุกข์เพราะกลัวมันจะเสียหายมันจะจากเราไป แต่ในที่สุดสิ่งนั้นก็ต้องจากเราไป ตามเหตุตามปัจจัยของสิ่งนั้นไม่จากไปด้วยดีหรือจากไปแบบ ไม่ด้วยดีก็เป็นไปของมันอย่างนี้ มาเข้าใจอย่างนี้อ๋อเรามีรถก็ต้องทำใจสักวันหนึ่งรถต้องจากเราหรือเราต้องจากรถ เรามีลูกมีหลานมีสามีภรรยามีพ่อมีแม่ มีพี่มีน้อง ในสักวันหนึ่งตรงนี้เราอยู่ด้วยกันแต่สักวันเราก็ต้องจากกัน ก็เข้าใจอย่างเนี้ยอันเนี้ยเรียกมีธรรมะเป็นเครื่องมือมีธรรมะเป็นตัวกำจัด ในการปัญหาที่เราไปประสบกับสิ่งนั้นๆแล้วก็วางนั่นแหละ อ๋อดีเหมือนกันวิบากกรรมเราได้มาถึงแล้ว ได้ใช้กรรมนั้นไปได้ปลดปล่อยสิ่งนี้ไปอย่างเงี้ย มันจะไปขังมันไว้ทำไมล่ะขังสุนัขหมาแมวมันก็ไม่ชอบเลย ขังนกขังอะไรไว้ในกรงก็ไม่ชอบจะเลี้ยงดีขนาดไหนนกก็ไม่ชอบ นะเราเหมือนกันจะไปขังความชั่วร้ายความไม่ดีอะไรไว้ให้มันมากมาย พุทธเจ้าบอกว่านี่แหละขนาดธรรมะดีๆเรายังให้ปล่อยวางเลย จะป่วยกล่าวอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะซึ่งเป็นอธรรมเป็นของไม่ดีจะถือไว้ทำไม พุทธเจ้าภิกษุทั้งหลายอุจจาระนิดหน่อยเปื้อนที่มือและเท้า ถ้าไม่รีบล้าง ผู้นั้นจะเหม็น แค่นิดเดียวนั้นยังเหม็น นั่นแหละภิกษุหลายจงสำรวมจิต อย่าให้คิดไปในเรื่องบาปเรื่องบุญกุศลอกุศลเลยนะ แต่ขอให้จิตใจนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนา เนี่ยนี่เป็นกุศลทำให้เต็มเปี่ยมอย่างนี้ เมื่อเรามีจิตที่เต็มเปี่ยมอย่างนี้ เรามีเครื่องมือเราใช้เครื่องมือของความ เป็นกุศลคือความฉลาดเป็นไปเพื่อความละความปล่อยความวาง เป็นไปเพื่อความหน่ายเป็นไปเพื่อพระนิพพานนะ อันนี้แหละดีที่สุด นะ ก็ขอโมทนากับโยมที่พจน์เข้ามาวันนี้มา สี่ท่านนะที่พจน์เข้ามาก็ ขออนุโมทนาวันนี้โยมดวงจันทร์โยมสุเทพโยมอนาเขต โยมกวินธิดาก็ได้พจน์เข้ามา ขอให้ท่านทั้งหลาย ธรรมะนะไม่ใช่ฟังแล้วผ่านแต่ฟังแล้ว นำไปใช้กับชีวิตของตัวเองเมื่อประสบปัญหาแล้ว เราวางทุกข์นั้นได้วางความยึดถือนั้นได้อันนี้แหละเราถูกธรรมะพาไป แต่ถ้าเกิดประสบปัญหาอะไรแล้วเกิดขึ้นมาว่า ถูกตั้งคำถามว่าทำไมทำไมทำไมอันนั้นจะถูกความทุกข์ดึงไป แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราอ๋อเป็นอย่างนี้เองไม่ใช่เราคนเดียวคนอื่นก็เป็นอย่างนี้ ดีดีดีชีวิตเราต้องปล่อยวาง เราต้องพลัดพรากจากกันไม่พลัดพรากด้วยดีหรือพลัดพรากแบบไม่ด้วยดีในที่สุดเราต้องพลัดพรากจากกันนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ เราทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจไปทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างเงี้ย เราก็ทำดีต่อกัน นี่แหละเราจะพ้นทุกข์ ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้รับชมและติดตาม ช่วงนี้ก็รู้สึกมีโยมติดตามเยอะขึ้น มาเข้าไปดูในเพจของ YouTube บางช็อตบางครั้งก็ขึ้นถึง 2,800 ก็มี 2,900 ก็มี บางรายก็100 200 ก็มี นะก็ยินดีญาติโยมทั้งหลายจะนำไปเผยแพร่ นะธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมะที่ฟังซ้ำก็มีแนวคิดใหม่ๆขึ้นไปเรื่อยๆ ขอโมทนาขอเจริญพร